สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูมือถือเครื่องใหม่ที่ปอยเพิ่งจะสั่งซื้อมากันค่ะ มือถือเครื่องนี้ปอยตั้งใจจะซื้อมาใช้เป็นเครื่องสำรองนะคะ ก็เลยพยายามหาที่ราคาถูกที่สุดค่ะ สุดท้ายก็ได้เป็นเครื่องนี้มานะคะ Oppo A57 ราคา 1,750 บาทค่ะ นี่ค่ะ ปอยสั่งซื้อมาจาก app Lazada นะคะ ราคา 1,750 บาทค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้วันที่ 27 มีนาเป็นช่วงโปร Birthday ของ Lazada นะคะ ราคาน่าจะลดลงไปอีกค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ที่ช่อง description ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครสนใจค่ะ นี้มาดูที่ตัวมือถือกันค่ะ มือถือเครื่องนี้ลักษณะจะเป็นเครื่อง refurbish นะคะ ไม่ใช่เครื่องใหม่ 100% ค่ะ ราคาก็เลยค่อนข้างถูกนะคะ แต่จากการที่ปอยทดลองใช้งานแล้วเนี่ยก็ใช้งานได้โอเคเลยค่ะ มาลองเปิดดูข้างในกันนะคะ สำหรับเครื่องนี้แรมจะอยู่ที่ 3 GB ROM 32 GB นะคะปอยตั้งใจเอามาแค่โทรเข้าโทรออก ถ่ายรูป ดู YouTube แล้วก็เล่น Facebook IG Line นิดหน่อยนะคะ เท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอค่ะ นี่ค่ะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขามีแถมฟิล์มกระจกมาให้ค่ะ ปอยติดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสีของเครื่องปอยเลือกมาเป็นสีชมพูค่ะ สีก็หวานน่ารักดีนะคะ ตัวเครื่องก็โอเคค่ะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ หน้าจอจะเป็นขนาด 5.2 นิ้วค่ะ เทียบขนาดเครื่องกับ iPhone XR ที่ปอยใช้อยู่นะคะ ขนาดเครื่องก็จะใกล้เคียงกันเลยค่ะ มาดูที่ของอื่นๆด้านในนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมี เคสใสมาให้นะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่จิ้มซิมนะคะ แล้วก็ที่ด้านในจะมีที่ชาร์จค่ะ สายชาร์จจะเป็นแบบหัวไมโคร USB นะคะ แล้วก็หูฟังค่ะ สำหรับเครื่องนี้จะใส่ซิมได้ 2 ซิมนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเปิดถาดซิมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ปอยใส่ซิมเอาไว้ 2 อันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นซิมขนาดนาโนซิมค่ะ แล้วก็สามารถใส่ SD card เพิ่มได้ถึง 256 GB นะคะ อันนี้ปอยใส่ขนาด 128 GB เอาไว้ค่ะ ทีนี้ลองเปิดเครื่องดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยมีโหลดธีมน่ารักน่ารักมาใช้แล้วนะคะ สำหรับการตอบสนองของเครื่องก็ถือว่าลื่นแล้วก็เร็วดีมากๆเลยค่ะ ปอยจะเริ่มจากทดลองกล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ กล้องก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ่ายได้สวยดีค่ะ นี่ค่ะ ตัวกล้องจะมีโหมด Beauty ด้วยนะคะ สามารถปรับความเนียนได้ 7 ระดับเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ อันนี้ ก็มาดูที่แอปอื่นๆกันค่ะ อันนี้ปอยมีโหลดแอปมานิดหน่อยนะคะ มี YouTube Line Instagram แล้วก็ Google Chrome ค่ะ ลองดู YouTube นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมารีวิวลำโพงบลูทูธยี่ห้อ AIWA รุ่น Oracle ตัวนี้ให้ดูกันค่ะ
นี่ค่ะ
ลำโพงอันนี้ปอยสั่งมาจาก Shopee ราคาประมาณ
ก็ดูได้ชัดเจนลื่นไหลภาพชัดดีนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ แล้วก็ลองดู Instagram ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องก็ตอบสนองได้เร็วนะคะ สามารถใช้แอปได้ลื่นไม่มีปัญหาเลยค่ะ สำหรับเบื้องต้นมือถือเครื่องนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานของปอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เอาไว้ปอยใช้ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วจะมารีวิวอย่างละเอียดให้ดูอีกทีนึงค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังหามือถือเครื่องสำรองอยู่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ